สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น EX551 ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Optoma Projector EX551 ครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 12,000:1 นะครับความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้มีช่องต่อ HDMI แล้วก็ VGA 2 ช่อง Monitor Out Audio In Audio Out นะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดเครื่องนะครับ Standby รอที่จะทำการฉายภาพยนตร์ตัวอย่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงแรงทีเดียวครับสำหรับเจ้า Optoma 3,000 ลูเมนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ผมจะทำการ ไปเปิดคลิปเอานักร้องก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวฟังคลิปนักร้องเด็กๆก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ